คนที่ทำยอดขายสูงที่สุดในบริษัทของเรา คือคุณเหมยนะครับ ให้ทุกคนปรบมือแสดงความยินดีกับคุณเหมยด้วยครับ เดือนนี้ยอดคุณต่ำไปหน่อยนะ คุณต้องพยายามให้มากกว่านี้นะ คันนู้นนะครับ
คันนู้น คันนู้นไม่ได้ นอกจากว่าคุณจะซื้อมันก่อนอะ
ไตไปซื้อกาแฟให้หน่อยสิพอดีกาแฟในออฟฟิศหมดอะ
ดูจากการแต่งตัวแล้วลูกค้าคนนั้นไม่น่าจะมีเงินซื้อนะคะเสียเวลาเราเปล่าๆค่ะ
โอเคค่ะรบกวนคุณลูกค้าเซ็นชื่อตรงนี้ให้ดิฉันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าถ้าสนใจซื้อรถติดต่อดิฉันได้อีกนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะโชคดีค่ะ
เหมย เดือนนี้เธอปิดการขายได้เยอะมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
สู้ๆรักษามาตรฐานต่อไป
โอเคค่ะ
สวัสดีครับที่ร้านมีรถออดี้ขายไหมครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ โยกมานี่หน่อยสิ
มีอะไรเหรอคะ
ช่วยพาลูกค้าคนนี้ไปดูรถหน่อย
เชิญทางนี้ค่ะ
ดูรถหน่อยครับ
เอ้า สวัสดีครับคุณลูกค้าสนใจดูรถรุ่นไหนดีครับ
คือว่าวันนี้ผม
เฮียกุ้ยสวัสดีค่ะเฮียกุ้ยจำดิฉันได้ไหมคะ
คุณคือ
ดิฉันเป็นเพื่อนกับเฮียตีอะค่ะที่เราเจอกันงานเลี้ยงเมื่อวันก่อนไงคะ
อ๋อเพื่อนเฮียตีนี่เอง
ค่ะเฮียกุ้ยวันนี้อยากดูรถรุ่นไหนคะ
คือว่าผมอยากจะดูรถรุ่น
เอ่อ ไตไปซื้อกาแฟให้หน่อยสิพอดีกาแฟในออฟฟิศหมดอะ
แต่ว่าผมต้องพาลูกค้าไปดูรถอยู่นะครับ
เดี๋ยวพี่จัดการเองเขาเป็นเพื่อนพี่ไปเถอะ
ก็ได้ครับ
เฮียกุ้ยอยากดูรถรุ่นไหนคะ
คือว่า วันนี้ผมอยากจะดูรถ sport car ครับ
ได้เลยค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเฮียกุ้ยชอบไหมคะ
ก็ดีนะครับ
รถคันนี้ค่ะดูดีมีระดับแล้วก็เหมาะกับเฮียกุ้ยมากเลยค่ะ
จริงเหรอครับ งั้นผมเอาคันนี้นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันไปเตรียมเอกสารให้นะคะเชิญทางนี้เลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
คะ
ผมอยากมาดูรถอะครับ
ต้องการรถแบบไหนอะคะ
ต้องการรถที่มันหรูๆแล้วก็มีระดับหน่อยครับ
ทางนี้
ครับ
เดือนนี้ คนที่ทำยอดขายสูงที่สุดในบริษัทของเรา คือคุณเหมยนะครับ ให้ทุกคนปรบมือแสดงความยินดีกับคุณเหมยด้วยครับ ส่วนทุกคนก็ทำยอดขายได้ดีเหมือนกันยกเว้นคุณไตร เดือนนี้ยอดคุณต่ำไปหน่อยนะ คุณต้องพยายามให้มากกว่านี้นะ เดือนหน้าบริษัทของเรามีแผนที่จะคัดเลือกผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ ซึ่งเราก็จะเลือกจาก คนที่มียอดขายสูงที่สุดของบริษัทนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกคนพยายามให้มากกว่านี้นะครับ
ทุกคนได้ยินที่เจ้านายพูดแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดือนนี้ทุกคนต้องพยายามให้มากกว่าเดิม
ค่ะ
ขอโทษนะครับ
มีอะไรอีกล่ะ
พอดีเมื่อวานรถที่ผมไปลองขับอ่ะมันไม่ค่อยถูกใจครับผมอยากลองขับคันนู้นนะครับ
คันนู้น คันนู้นไม่ได้ นอกจากว่าคุณจะซื้อมันก่อนอะ
เอ๊ะ ทำไมพูดแบบนี้ มีที่ไหนต้องซื้อรถแล้วถึงจะได้ลองขับได้ ผมไปร้านอื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ไหนไปเรียกผู้จัดการมาสิ
เออ คุณลูกค้าครับ อย่าเพิ่งโกรธเลยนะครับเดี๋ยวผมพาลูกค้าไปดูรถเอง
ต้องแบบนี้สิ
นี่แอน ลูกค้าแกเหรอ
ใช่ วันนั้นก็มาดูทีหนึ่งละ ถามนั่นถามนี่ ก็ไม่เห็นจะซื้อสักคัน
ฉันว่านะ คงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ฉันก็ว่างั้นแหละ
นี่ อย่าไปว่าเขาแบบนั้นสิ ไม่แน่เขาจะเป็นคนรวยก็ได้นะ
อย่างมันเนี่ยเหรอ จะมีปัญญาซื้อตลกละ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่เร็วเลยครับ แต่ว่าผมขอคิดดูก่อนนะครับ
อ๋อ ได้ครับผม
เมื่อเช้าอ่ะผมยุ่งมากเลยอะครับ วันนี้หิวมากเลยอ่ะยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ ที่นี่พอจะมีอะไรกินหรือเปล่าครับ
อ๋อ มีครับผม เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ นี่ครับคุณลูกค้าวันนี้ผมซื้อข้าวมาสองกล่อง
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วไปดูรถต่อนะ
ได้ครับผม เป็นไงบ้างครับคุณลูกค้า
ดีมากเลยครับ รถคันนี้ทั้งนิ่งแล้วก็เงียบ ไม่เหมือนคันที่ผมไปลองขับเมื่อวาน ช่วงล่างเสียงดังมากเลย เอาไปชนมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ มันไม่ใช่สาเหตุที่เกิดจากการชนครับ มันอาจจะเป็นเสียงโช้คอัพ แต่ถ้าลูกค้ากังวลใจเราจะให้ช่างของเราตรวจสอบให้นะครับ และจะนำเอกสารตรวจสอบให้ลูกค้าครับ
อ๋อ ดีเลยดีเลย
งั้นแบบนี้ลูกค้าจะทำการจองเลยไหมครับ
เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนนะครับ วันนี้ผมต้องรีบไปก่อนแล้วพอดีผม นัดหมอไว้อะ ผมปวดไหล่เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
นี่ไต นายไม่รู้เหรอ ว่าเราควรต้อนรับลูกค้าประเภทไหน ลูกค้าอย่างนั้นอ่ะ ดูก็รู้แล้วว่าไม่มีปัญญาซื้อ เธอจะไปเสียเวลากับมันทำไม แล้วเป็นไง พาเขาไปลองรถ สุดท้ายเขาก็ไม่ซื้อ เสียเวลาเปล่า
ผู้จัดการคะ คืออย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้หนูเห็นไตรเขาเอารถของบริษัทเราไปให้ลูกค้าคนหนึ่งขับ ดูจากการแต่งตัวแล้ว ลูกค้าคนนั้นไม่น่าจะมีเงินซื้อนะคะ เสียเวลาเราเปล่าๆค่ะ
โอเค ผมรู้ละ นี่ไตร คราวหน้าไม่ใช่ใครต่อใครก็สามารถทดลองขับรถได้ ให้ดูก่อนว่าเขามีกำลังซื้อหรือเปล่า เข้าใจไหม
สวัสดีน้อง
อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้า ลูกค้าตัดสินใจซื้อรถยังครับ
พอดีวันนี้ผมจะมาดูรถที่มันราคาถูกแล้วก็สเปคต่ำลงหน่อยอ่ะ
อ๋อ ได้ครับลูกค้า เชิญทางนี้เลยครับ คุณลูกค้าครับ แม้ว่ารถคันนี้จะมีราคาถูก แต่ก็ใช้งานมาตั้ง5 ปีแล้ว เลขไมล์ก็ค่อนข้างเยอะ ถ้าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้ อนาคตลูกค้าอาจจะต้องเสียตังค์ซ่อมแซมเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ใช่ใช่น้องพูดอีกก็ถูกอีก จะว่าไป ผมก็เริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ยคิดถึงกับข้าวเมื่อวานเลย
อ๋อ วันนี้ผมซื้อข้าวมาครับคุณลูกค้า ไปกินด้วยกันไหมครับ
ดีเลยดีเลย
เชิญทางนี้เลยครับ นี่ครับคุณลูกค้า
ทุกครั้งที่ผมมา คุณดีกับผมตลอดเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อ๋อ จริงสิ ที่คุณลูกค้าบอกว่าปวดไหล่ ดีขึ้นยังครับผม
คุณยังจำได้อีกเหรอครับ คุณนี่ใส่ใจผมจริงๆเลยนะครับ
จำได้สิครับ ถ้าลูกค้ามีอะไรให้ผมช่วยบอกได้เลยนะครับ วันนี้คุณลูกค้าดูรถเป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวผมขอเวลาตัดสินใจนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมค่อยติดต่อคุณกลับ
ได้เลยครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าไม่ต้องรีบนะครับ ของราคาสูงแบบนี้ต้องค่อยๆตัดสินใจและเลือกซื้อจะดีที่สุดครับ
ไกล เธอโอเคไหม เห็นเดือนนี้ขายรถไม่ได้สักคันเลยใช่ไหม สู้ๆนะ
คุณลูกค้าครับรถคันนี้อยู่ในสภาพดีเยี่ยมเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงจึงดูแลอย่างดีถ้าลูกค้าซื้อไปลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอเดินดูรถก่อนนะครับ
ได้ครับ
น้อง พี่ซื้อกับข้าวมาไปกินด้วยกันไหม
พี่ผมติดดูลูกค้าอีกคนนึงอยู่ เดือนนี้ผมทำยอดขายได้ไม่ดี ถ้าผมทำไม่ได้อะผมโดนไล่ออกแน่
ไม่ต้องเป็นห่วง เนี่ยวันนี้ที่พี่มาก็จะมาซื้อรถนี่แหละ
ฮะ พี่จะมาซื้อรถ
ใช่ พี่ขอเอารถที่เราลองขับวันนั้น20 คัน
20 คัน พี่เลิกล้อเล่นกับผมได้แล้ว ผมแย่จริงๆนะพี่
พี่พูดจริงๆพี่ไม่ได้ล้อเล่น พี่ขอซื้อรถ20 คัน แล้วก็ขอจ่ายเป็นเงินสด
20 คัน จริงๆนะพี่
จริงสิ
ยก
ว่าไง
ช่วยดูแลลูกค้าคนนั้นให้หน่อย
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวไปคุยกันในออฟฟิศเลยพี่ เชิญทางนี้ครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะดื่มเหล้าหรือว่าเป็นชิมเป็นดีครับ
ผมไม่ดื่มของที่ไม่ดีต่อสุขภาพหรอกครับ
ครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าซื้อรถเยอะขนาดนี้เอาไปทำอะไรเหรอครับ
ผมเปิดบริษัทเกี่ยวกับบริการ ต้องดูแลลูกค้า VIP แล้วก็ซูเปอร์สตาร์ครับ
โอ้ บริษัทใหญ่ขนาดนั้น คิดไม่ถึงจริงๆเลยนะครับ
ไม่ใหญ่หรอกครับบริษัทเล็กๆเองครับ
ถ้างั้น ลูกค้าช่วยรบกวนเซ็นตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากนะครับ
คนที่ทำยอดขายสูงที่สุดในเดือนนี้ ได้แก่ คุณไตรครับ ขอทุกคนปรบมือแสดงความยินดีกับคุณไตรด้วยครับ เอาล่ะ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะมาประกาศ เชิญคุณตายืนขึ้นหน่อยครับ บริษัทของเราได้ตัดสินใจแล้ว ที่จะเลือกคุณไตร มาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ ขอทุกคน ปรบมือแสดงความยินดีกับคุณไตรด้วยครับ